ครับดู สวยๆงานสวยๆครับ ตาจะจะเอาไปฝากทุกคนครับผม เต็มหม้อพอดีเลยครับผม
ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจาก มีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งซึ่งเจ๋งมากเลยครับทุกคนครับ ขอความรู้เรื่องเหยื่อหน่อยครับ ตาแจ็คพาลุยสวัสดีครับทุกคนครับ อ่ะวันนี้ตาแจ็คจะมาพูดถึงเรื่องเหยื่อซึ่งความจริงแล้ว ตาแจ็คทำคลิปเกี่ยวกับเหยื่อไว้ค่อนข้างเยอะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวครับผมตาแจ็คพาลุยครับทุกคนครับ ทำการดักมุ้งแบบนี้ มาสักประมาณสักสี่ปีเข้าหมายแล้วมานับหมายไม่ถ้วนน่าจะสัก เป็นร้อยหมายครับ ไม่นับรวมหมายที่เข้าซ้ำกันนะครับ อ่ะวันนี้ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ครับไปดูครับ เหยื่อสูตรนี้ประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลักๆอยู่สามอย่างนะครับหนึ่งคือหัวอาหารปลาดุก สองรำข้าวหรือว่าฟางข้าวแต่แจ็คไม่มีฟางข้าวครับทุกคนครับใช้รำข้าวได้ สามซอสมะเขือเทศ อ่ะมาดูทีละอย่างครับหัวอาหารปลาดุกตาแจ็ค ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางฉะนั้นแนะนำให้ใช้แบบที่เขาทำมาสำเร็จจริงๆแล้วองค์ประกอบของหัวอาหารปลาดุก หลักๆเลย ก็จะมุ่งเน้นไปทางด้านการเจริญเติบโตซึ่งประกอบด้วยโปรตีนค่อนข้างสูงครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยสำหรับบางชนิดบางยี่ห้อ ที่ใส่สารอาหารที่แตกต่างกันออกไป ให้มีความชัดเจนเฉพาะยี่ห้อ อ่ะแต่หลักๆมีดังนี้ครับทุกคนครับ องค์ประกอบหลัก เลยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือปลาป่นซึ่งให้โปรตีนค่อนข้างสูงแล้วก็สองเป็นกล้วยน้ำว้า ที่ให้ทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก และวิตามินซีรวมไปถึงแคลเซียมครับทุกคนครับ ในหนึ่งก้อนเม็ดนี้ ผสมด้วยน้ำเปล่าแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำก็ไม่ได้ผิดอะไรครับทุกคนครับ ส่วนยี่ห้อไหนจะเพิ่มเติมสารอาหารเพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตเพื่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ยี่ห้อ ก็ถือเป็นเรื่องดีครับทุกคนครับ อย่างที่สองครับเอาเดี๋ยวเรามาดูซอสมะเขือเทศกันบ้างครับซอสมะเขือเทศตาจะใช้เป็นหัวเชื้อสิ่งที่อยากได้จากซอสมะเขือเทศเลยก็คือความเปรี้ยวจากมะเขือเทศแล้วก็ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของซอสมะเขือเทศครับ ตาแจ็คประยุกต์ใช้มาจากสูตรเหยื่อตกปลาเกล็ดทั่วๆไปที่ตาแจ็คเข้าหมายแล้วแบบประสบความสำเร็จครับ วิธีทำเหยื่อตกปลาเกล็ดตาใช้ขนมปังแล้วก็รำเคล้าด้วยกะทิสดหมักทิ้งไว้สองวันถึงสามวัน หลังจากนั้นพอเกิดกลิ่นเปรี้ยวฉุนฉุนจมูกแล้วจะใช้สูตรเฉพาะ บ่มเข้าไปอีกสักหนึ่งวันใช้สำหรับตกปลาเกล็ดหน้าดินทั่วๆไปครับ สุดยอดครับ ส่วนฟางข้าวหรือรำตาจะใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์หรือเพื่อชะลอการเน่าของเหยื่อนั่นเองครับเวลาที่ตาจะเข้าหมายแล้วดักนานๆครับทุกคนครับ เพราะว่าฟางข้าวจะไปปรับค่าความเป็นกรดและด่าง จะชะลอ ให้เหยื่อนี่เน่าช้าลงหรือกลิ่น ที่เปลี่ยนแปลงจากเดิมช้าลงไปครับ นำสามอย่างนี้คลุกเคล้าเข้าด้วยกันจะเกิดเหยื่อ ใช้งานได้ดี เท่าที่ตาแจ็คทำเหยื่อดักมาครับเหยื่อนี้เหมาะสำหรับปลาซิวหางแดงปลาสร้อยปลานิลปลาบูกุ้งฝอยดีเยี่ยมเลยครับทุกคนครับเอาละอาจจะพอเข้าใจบ้างนิดๆหน่อยๆแต่แจ็คจะพยายามปรับปรุงวิธีนำเสนอให้ดีขึ้นนะครับ อ่ะลองเอาไปเทสดูเอาไปใช้งานดูครับใคร หมานยังไงคอมเมนต์มาบอกตาแจ็คด้วยนะครับผมคอมเมนต์มาบอกตาแจ็คว่าขอสูตรเหยื่อสูตรเหยื่อดักปลากระดีหน่อยตาแจ็คเข้าหมายดักปลากระดีก็
นานาท่านหนึ่ง
ก็ เอาปลากระดีจริงๆเลยก็มีครั้งเดียวครับ ตอนนั้นได้เยอะครับได้เยอะปลากระดีล้วนแทบไม่ต้องคัดเลยครับ วันนั้นถ้าจำไม่ผิด จะเป็น ขนมปังแล้วก็หัวอาหารปลาดุก แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้เข้าไปดูที่หน้าช่องของตาแจ็คได้เลยครับรู้สึกว่าจะเป็นชีสหรือว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ไปดูครับคลิปนั้นครับสุดยอดเลยครับปลากระดีล้วนเลยครับอ่ะ คลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆสำหรับ แนะแนวทางให้คอมเมนต์จาก นานาท่านหนึ่งครับทุกคนครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ตาแจ็คไม่ได้ ทำ ไม่ได้อธิบายว่าปลาต้องเข้าเป็นจำนวนเยอะเพราะว่าองค์ประกอบการดักมันมีอยู่สามองค์ประกอบหลักๆครับหนึ่งสูตรเหยื่อสองวิธีการดักสามหมายครับผมถ้ามีสามอย่าง สามอย่างแบบนี้ ครบ ทั้งสามอย่างความสำเร็จมันก็อย่างนี้เลยครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับ บ้านตาแจ็คคือ เอาไปเฮ็ดส้มปลาน้อยครับเอาไปเฮ็ดปลาแดก เอาไปหมก เป็นอาหารพื้นบ้านแถวบ้านตาแจ็คนะครับหรือไม่ก็เป็นอาหารกับแกล้มครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตาแจ็คไม่ได้ดักเยอะไม่ได้ดักจำนวนเยอะ เพราะว่า คลิปที่ตาแจ็คทำเป็นคลิป แนะแนวทางแนะวิธีการทำแค่นั้นเองครับไม่ได้ดัก <laughs> เอาเป็นเอาตายมุ้งมาทีละร้อยหลังห้าสิบหลังอย่างนี้เข้าหมายเต็มที่ตาแจ็คก็ห้าหลัง เอาละครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscriber ครับโชคดีมัน